สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วมาแล้วสวัสดีพี่น้องแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรปันแพงครับมาแล้วมาแล้วมาหอดจอดถึงแล้วบ้านใครเนี่ยบ้านยีหลาน้อยโอ้โห มาถึงก็มาเจอร้านระยำตำนวนเลยเหรอเนี่ย ไม่น่าเชื่อ
โอ้โหชุดเดิมอีกแล้วเหรอ
ฮะที่เดิมสิไม่มีเสื้อผ้าใส่แล้วอ่ะไม่ได้ซักผ้า
อย่าบอกนะว่าใส่ชุดนี้ไปโคราชอ่ะ
โอ้ยสั่งมาหาหมูหาพวกเขาเนาะ
ไปหลงอ้อมแปดสิบทวีปแอฟริกาอยู่
โอ้โห
มุงอิง
มาจะมาจะคืออะไรยังหลงอยู่เนาะ
เออทรงอีหยังมากมาแต่ถอด
มาจะมาจะคืออะไรยังหลงอยู่เนาะ
หลงตัว
สำหรับเพลงฝาก
ส่งให้เฮาพุ่น ไปแก่พุ่นส่งมาอีกไปแก่พี่
แค่นะคะเด้อ
อ๋อมันเอาคู่อยู่
เดี๋ยวมาถ่ายหน้าตาให้เบิ่ง
กุ้งแช่น้ำปลา โอเคค่ะ
หน้าตาเฮาเด้บ่แม่นหน้าตาคุณแซ่
อุ้ย
เป็นยังกินครับ
มันพาไปทางนู้นอ่ะ
ถ่ายตัว
อะไร
เล็กสอนทุกวันเถอะ
เออ
โอ้ยมาอีกคิวหนึงแล้วค่ะ
อีกคลิปนึงแล้ว
แมน
เกินไปบอ
มาแล้วยายเถาเจาเล่มาแล้ว ไปไปไปยังมา เดี๋ยว
จะไม่พูดด้วยแล้ว
ไปยังมา คือมาสากเขามูเขาผัวเขาเถอะเขาคือมาหอยวะเหรอ
ไอ้วัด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 
ขี่รถเลนขี่รถเลน
และแม่
บ้านละเตีย
สุดๆเลย สุดๆเลย
ไอ้บ้านบ้านแล้วพี่น้อง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอ้เฮ็ดอีหยังอยู่
อืมไปเรียนอยู่หัวกับมา
อ้อมทวีปยังยี่สิบกิโลนี่นะ
เดี๋ยวมีใส่
ผู้อื่นเขาก็ออก
เอ้าหลาก็ว่าหลาส่งถืออยู่นะ
เขาคือมาหอดกระโดด
มันบ่ถึกไอ้ไอ้ถามคนเพิ่นชี้มาพอดีก็เลยถามเพิ่นก็เลยบอกให้มานี่
ตะวันออก
ส่ง
เขียน
มัน
บ่ได้ปักหมุดอะลูก
ว่าองค์อิงรัตนาพรมันขึ้นเลยตัว
เหรอ
เมียนอันไม่กับว่าได้เอาอันน้ำผีละส่งให้เลยไม่เขียนว่าอันองค์อิงรัตนาพรมันก็ขึ้นเลย
ตัวส่งผิดเนาะ
ผู้ใดส่งไม่บ่ได้ส่งไหม
ตัวก็บ่ส่งด็อกเตอร์สมพงษ์
เออ
โอ้บ่
โอ้ยมาหอดหม่องโลดคันส่งด็อกเตอร์สมพงษ์
ไปหาเบิงอยู่หันพอเห็น
บ่ซั่นก็
เอามาแม่นดอกเตอร์สมพงษ์ไปหรอกบ่
จมน้ำแล้วต้องเตยจมน้ำเนี่ย
เอ๊ะ
ฝนตกมือเดียว
วันนี้ได้แล้วใช่ไหมไก่อ่ะ
ได้แล้วเนี่ยจะซื้อไก่มา
โอ้โห
วันนี้ห้าง
มาถึงนานยัง
วันนี้ห้างท้องมากินแบบ
ห้างท้องคืออะไรคะ
สุดๆเลย ห้างท้อง ห้างท้องแบบ
ข้างท้องคืออะไร
คล้ายๆอันนี้ไหม
ห้างท้องห้างท้อง
แม่
ได้คลิปแล้ว
ประเทศไทยนี่ จ๊ะ
แม่
คลิปที่สอง
ตัวยังบ่ฮู้หางช่อง
นี่นะ เพิ่งมาถึงใช่ไหม
ห้างท้องคือหยัง
มาถึงแล้วแต่ว่าเพิ่งเพิ่งถ่ายถ่ายแล้วก็นั่งเล่น
ตัวเห็นกล้องสี่เหลี่ยมบ่ ที่เพิ่นเอาอันไว้หางหนู
รออันนี้มาก็ค่อยจะถ่าย
ไปเบิ่งควายงามแม่ตัวบักใหญ่
กันเลย คล้ายๆกันอยู่
หาค่อยงาม
ไหนบ่มัน
ฮะ ฮะ
บ่ได้เบิ่งซื่อ
อีหยังก่อน
แทบช็อกคอยงาม ฮะ
ค่อยงาม
ศูนย์เลยวะ
งาม
ๆทั้งใหญ่เลย
ทั้งใหญ่ทั้งดำ
หนาดำ
เฮิงใหญ่ถึง
ลำคอใหญ่
นี่งงเลยสุดๆ
หัวโต
โอ้โห
กกขาเนี่ยมือ
ตัวเท่าไหร่
หกแสน
ฮะ
ฮะ
หกแสน
หกแสน
ไม่อะไรเ
คือแก่กุ้งเก่งเถอะว่า
โอ้ บักเทิงใหญ่บ่เบิ่งเดียว
มันคือไง
ตัวซ้ำซาก
อันคุ้ยนี่
เอาเงินมาค่ะหยอด
โตแม่หรือตัวแม่แม่มัน
อะไรเดี๋ยวก่อน
เอาเงินมา
ต้นตึ๊กตึ๊ก
กันบักทาน
เราจ้างแก่กุ้ง
พ่อแม่เพราะว่า แต่ว่าถ้าตัวผู้ถ้าเป็นแบบพอพันธุ์ที่แบบ
อันนี้จะทำอะไรอ่ะองค์หญิง
เออ ตัวเมีย ถ้าตอนมันเล็กๆอะตัวผู้
เมนูอาหารอร่อย กุ้งแช่น้ำปลาเหรอหรือว่า
พอมันใหญ่เนี่ยมันเป็นพอพันธุ์อะมันสิแพง
อะไร
ว่าทึกแน่
ตัวมันมีราคาเลยตอนมันหน่อยๆเบาไปอย่างสิ
เจียวใส่นี่ เอาใส่กุ้ง
สิเอาใส่ที่ปุ๊บปับ
ฮะ
อีหลาจะไปกินบ่
นี่
ไปเฮ็ดหยัง
มันต้องเป็นลูก
เนื้อไปเฮ็ด
มันบ่เป็นตะกินเลยใส่
เป็นลูกของ
เนาเนาเนี่ย
เอ้า
เนาใน
เฮ้ยนี่เหรอ
ปกตินี่มาค่อยยังไม่ค่อยหน่อย
โอ้ยกำลังจะถามหาคุณครูเลยกำลังจะถามหาคุณครูว่าคุณครูไปไหน
เอาของไปเก็บแล้ว
เหรอสมพงษ์อยู่ดีไหมเนี่ย
สมพงษ์เบิดหลักแขกเพราะว่ามื้อนี้สมพงษ์ยานถือกิน
เหรอลงเบอร์แล้วเหรอสมพงษ์ลงไปในเมืองแล้วเหรอ
สมพงษ์กลับเมืองบาดาล
โอ้
บ่จริง อาจจะอยู่แถวๆนี้แหละบ่รู้
เจ็บปากมาเศร้า
เออมันพัทยานมอยู่ ถ้าจะซื้อควายหรือ
ทำอะไรก็ได้ใหญ่แล้ว
ควายใหญ่
มันอยากแห้งนี่คืออยากแห้ง
เน้นใส่งาน
มันหนังยานม
ให้มันยานมแล้วก็เอาไปให้มันได้ผสมพันธุ์เลย
ก็ซื้อควายสามปี
ผสมพันธุ์คน
เพิ่นปอกกุ้งไว้อีหลี
อย่ามาหัวล่อฉันนะ เธอทำฉัน
แกกุ้งก็เป็นมานี่
แปดสิบทวีปแอฟริกานะ
โอ้ยคือสีแสบเถอะเนาะ
ข้าวหลายแจ๊กกุ้งกินเนาะ
เออเมียเมียสนาเนาะวาสนาเห็นเนาะ
ไปพุทธ
search ชื่ออุ๋งอิ๋งมันก็ขึ้นเลยเด้หนู
องค์อิง
เอ๊ะเขามาชอบยิ้มอะไร
องค์อิงเขาอยู่อันนี้มีมีควายบ่จ้ะหรือมีแต่ง่วง
หลายตูนจ้ะ
ฮะ
หลายตูน
เบิ่งสายตาเบิ่งสายตา
มีอยากโตเอาบัวมาถึงอยู่นี่มันแบบพอเลี้ยงไว้ยักโต
นี่มีแต่งัว
หกตูน
คนกูเกิลแล้วก็แล้ว
ควายหรือง่วงหกโตนั่น
อะไร
เออเราเขียนว่าองค์อิงรัตนาก่อนที่องค์อิงรัตนาก่อนขึ้นเลย
แต่ก่อน
กุ้งนี่เด็ดหัวละดึงสีผีเขาใช่
ตอนนี้จะคุ้นเอาโทรศัพท์มาเปิด
ต้องใส่ยากครับครับ
อีนี้ด้วยเนี่ย
เอออารมณ์ขึ้นแล้ว
ฮะอีหยังก่อนขั้นแล้ว
เอาเอาไผ่นั่น
ไป
มาอย่าง
เอา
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 ยี่มหาลักของเพิ่น
อุ้งอิงเราไปกวนผู้ใดนั่น
เอาแล้วมาได้ไผ่
จาก
เออ
ไผ่อื่น
แม่ได้เฮ็ดให้กิน
กูบอ
เพิ่นมาแบบลับๆเพิ่นมาแบบลับ
โบใส่มีแน่
เราไปกวนมันยังพุ่มเหรอ
มีไอ้ายของเดียวหมูปิ้ง
มีในห้องสองอยู่จ้ะ
คนลุก
ๆอ๋อ
คนอ่านบ่
มึงเคยเรียนสองคนนะนี่
เหนื่อยจัง
มันเป็น
ไม่ต้องเหนื่อย
มันเป็นลิขสิทธิ์เนาะ
เออ
มันเป็นลิขสิทธิ์ของกับผู้มอนอิง
เหนื่อยกับนัดเนี่ย
เราไปกวนผีพุ่มอยู่
อันนี้คือห้องทอง คำน้อ้ย
โอ ยกินอะไรกัน
โอ้โห มาถึงก็
กินเลย ขนลุก
ๆคือเป็นการลองท้อง
ลองท้องใช่ไหม
พี่วัดไม่ได้เป็นคนกินเยอะอะไร
ลองไม่ได้กินจริง
เดี๋ยวชิมดูเฉยๆว่า
เป็นคนพูดน้อยกินน้อย
เรียกน้ำย่อย
มันตลอดเลยเหรอ
ประมาณสามตัน
มาเดี๋ยวกินกับเพื่อนเขาเลยเหรอ
ฮะ อะไรนะ
อะไร
ๆกินก้อนมูก้อนปวกเขาเนาะ
ซิมเบิงว่า
จังหวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอก
มันตรงนี้จังหวะพร้อม
เออไม่เป็นจังหวะ
จำมือนะมือมือมือไม่มากมือมือก่อนเลยวะพี่เอกค่ะพี่เอกอะพี่ไม่เห็นชิมกับคุณไหม
อืม
เราเอกก็เลยบอกว่าอย่างก่อน
ไอ้ว่าแล้วกับซิมเพื่อนกัน
เออไอ้มันแล้วก็ชิมสีกันนะเนาะ
นี่ละ
นี่แหละ
ชิมแบบนี้เออมื่อนั้นเอกก็ว่า
ฮะ
หายัง
ไม่รู้ห้าซื้อนี่แหละห้าจาดคนซื้อนี่แหละ
โอ้ยจะถือมือแล้วเนาะ
ยิ้วเขาบอก
มาเพื่อนเอาขยะทิ้งแล้ว
ทั้งเห็ดทั้งรุ่น
เอ้า
ข้างหนึ่งอยู่วันที่วันอยู่ด้วยท่านสีแดง
คุณปอแม่ไผ่คะ
มาคนเดียว
เอาไปขี่รถมาคนเดียว
ไม่มีคนมาส่ง
ผู้ใดมีคนเดียวไม่พอใช่ไหม
น่า
พ่อว่ะโอ้ยเป็นว่าแท้
โอ้โห
อยากแกงนี่
คือไม่ได้แกงเลย ไปทำอะไรในรถตู้เมื่อกี้
มานี่จะเริ่มอาหารสุดเทือเลย
มันนี้ได้กินไก่แล้วพี่น้อง
เอาถ่ายกินแหมกับเขาถ่ายกินพร้อมกันเดี๋ยวความสิมาชิมก่อนมูไปเลย
เอาซิมแหม่ซิมจะซื้อแหม่มันจะเป็นไง
โอ้ยมันก็ชิมข้ามไงพวกอะอืม
นี่ไง
ซิมคำหน่อย
เรียกไหมล่ะ
ซิมคนหน่อยคนบอกว่า
ไหนไปเยี่ยมยามสมพงษ์ก่อน
ชิมชิมข้ามเดียวเด้
สมพงษ์อยู่ไหน เอามันน้ำมันขึ้นน่ะน้ำขึ้นสมพงษ์พี่น้องน้ำมันขึ้น ฝนตกง่ายให้น้ำมันขึ้นเลยส่งจอบส่งผมมันบ่อนกันนะวะสิบ่อนบ่วะโอ้โหน้ำมันขึ้นแล้วไม่เห็นเลยอะ ทุกคน วันนี้ไม่ดวกนะ วันนี้สมพงษ์ไม่ดวกนะครับ ทุกคน เนี่ยน้องจะเคยมาอยู่หมองนี้แหละ โอ้ยบ่ดวกเลยบ่เห็นสมพงษ์เลยเฮ้อ
ไอ้บ่แม่ว่าคุยเจียวจะแตกนะอันนี้แล้วเราก็เป็นบ่อย
พี่วันน่ะชอบกินผัก
เสร็จแล้วไงนั่นคือกินแล้วตักเลยนะ
โอเคตักเลยค่ะ
แม่คือตักเลยนะพี่น้องครับแม่แม่ตักเลย
ผมตามหาสมพงษ์ก็บ่เห็นสมพงษ์อะพี่น้องโอ้ยมันมันเสียบ่เล่นน้ำเย็นๆอยู่ข้างล่างเนาะคือสิมีแห้งเนาะบ่เห็นสมพงษ์เลย แม่หน่อยไปใส่เนาะแม่หน่อยเนาะ
เมฆเมฆ
เดี๋ยวพี่มาแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ไปเห็น
ไปบ้านฮัก
บอกเขาว่าบ่มา
โอ้ย
กำลังสิบอกว่าปิดคลิป
เอาพี่น้องครับกินกันไว้สนิทนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวจัดเต็มครับวันนี้ครับผมยังไงก็ฝากติดตามช่องณัฐ สุรศักดิ์ด้วยนะครับพี่น้องครับ